เป็นหนอนกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกำลังจะแปลงร่างเป็นดักแด้นะ นี่ค่อยๆดูไม่ถึงนาที เดี๋ยวมันจะลอกเปลือกยาวๆของมันออก พอมันลอกคราบตรงนี้ออกปุ๊บตัวมันก็จะหดสั้นลง ตอนนี้มันกำลังค่อยๆออกออกแล้ว นี่เห็นไหมหัวมันโตขึ้น หัวสีเหลืองๆโตขึ้น คราบสีน้ำตาลถูกดันออกไปเรื่อยๆ อันนี้สปีดจริงเลยนะ ไม่ได้เร่งนะ กดถ่ายสดๆเลย เห็นไหมมันเอาคราบออกแล้ว ไอ้สีเหลืองๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่กดโฟกัสให้ชัดขึ้น เห็นไหมเอ่ย อ่า เริ่มเป็นดักแด้สมบูรณ์แล้ว เพียงแต่มีคราบของมันติดอยู่ที่ปลายหาง ถ้าดึงคราบอันนี้ออก มันก็จะเป็นดักแด้สีขาว ซึ่งไม่ถึงวันเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือนตัวอื่น ตอนนี้เป็นดักแด้สีขาว ขาวๆใสๆเลย น่ารักมาก แบบนี้ถ้าคุณไปสะกิดโดนมัน มันจะดิ้น เพราะมันก็ยังแบบผิวบางๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ